Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
สวัสดีน้องๆชาวไทยวัยรุ่นเมกาทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีเช่นเคย เอาล่ะวันนี้นะพี่ก็อยู่ในเกม Free Fire ครั้งที่จะมาตามหาร้านเติมเกมหรือเว็บเติมเกม Free Fire ที่แบบว่าโคตรราคาถูกที่สุดในโลกจะมีหรือเปล่า เพราะในเกมก็ราคาเป็นอยู่ที่มาตรฐานอยู่แล้วนะ 35 บาทได้ 100 เพชร แต่เราจะไปตามหาในตามเว็บไซต์ Google ต่างๆ มาดูกันซิว่าเว็บไหนเขาจะเติมเกม Free Fire ที่ถูกที่สุดและน้อยที่สุดและมีโบนัสแถมมั่ง พี่จะไปลอง search ดูนะ อันนี้พี่ไม่ได้รับสปอนเซอร์จากเว็บใดๆเลยนะ เกี่ยวกับพวกเว็บเติมเพชรนะ พี่จะมาสุ่มหาดูนะ ดูเรื่อยๆเลย search หาคำว่าเว็บเติมเพชรในเกม Free Fire เพราะน้องๆหลายคนก็ถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะว่าช่วงนี้พี่เดฟเติมที่เว็บไหนบ้างอ่ะราคาถูกพี่เดฟบอกผมบ้างสิ เดี๋ยวพี่ก็จะลอง search ตามหาให้น้องๆดูเลยนะ พี่ก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะเติมเว็บไหนนะ พี่ก็เจอเว็บไหนราคาถูกพี่ก็เติม โอเค ก่อนอื่นย้ำเลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะสำหรับน้องๆคนไหนที่สายเติมเพชรในเกม Free Fire นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า แล้วก็อยู่ในหน้า Google เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้พี่ก็ได้ทำการ search หาคำว่าเว็บเติมเพชรในเกม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เราจะมาดูกันนะ เปิดไปทีละหน้าทีละหน้าเลยว่ามีเว็บไหนที่น่าสนใจที่เราจะเข้าไปดูบ้างว่าราคาจะถูกสักแค่ไหนในการเติมเพชรในเกม Free Fire ไป อันดับแรกเลยเราเจอหน้าอันนี้เลยก็คือเติมเพชรเกม Free Fire ของ Garenafreefire โดยตรง คนเติมน่าจะเยอะที่สุดละ เพราะว่าอันแรกนี่มันมีโปรโมชั่นกับแอป AirPay ด้วยแหละ มันก็เลยคนค่อนข้างที่เติมกันเยอะ อันที่สองก็เป็นรับเติม Free Fire เติมเกม Free Fire เติมเกมคุ้ม เติมเกมออนไลน์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอันแรกก่อนเลยละกันนะ พี่ย้ำก่อนนะว่าพี่ไม่ได้รับสปอนเซอร์จากเว็บใดๆที่เกี่ยวกับเว็บเติมเพชรในเกม Free Fire ใดๆ โอเค อันนี้ราคาเติมเพชร 80 บาทได้2 80 บาทได้ 240 เพชร โอ้ ราคาค่อนข้างที่จะสูง ก็กลับ อ๋อโอเค ไปร้านต่อไปเลย เว็บต่อไปเลย เติมเกม Free Fire วิธีการดู ID อันนี้คืออะไรอ่ะ25 บาทเราจะได้68เพชร มีเว็บไหนบ้างนะ โอเคเว็บที่3ของเรา เราจะเจาะจงไว้ที่เติมเพชรในเกม Free Fire กันแล้วกันนะครับ ค่อยตัด โอเคโปรโมชั่น Free Fire อันนี้ให้ทำการใส่ User ID ของคุณในเกม เติม172เพชรเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ เราต้องเสียประมาณ49 บาท เพราะว่าส่วนใหญ่เว็บทั่วไปเว็บเติมเกม Free Fire หรืออะไรเนี่ยมันก็1เครดิตเท่ากับ1บาท49อ่ะได้172เพชรอ่ะ โอ้แต่ราคาเริ่มต้นนะเริ่มต้นที่172สุดอะสุดอะ โปรดอันนี้เขาเขียนข้อความมาแล้วโปรดระวังบริการนี้ไม่สามารถยกเลิกหรือของเงินคืนได้บริการนี้เป็นระบบอัตโนมัติสินค้าจะเข้าภายในเกม 1-30 นาที อู้ คุ้มอยู่นะทุกที ปกติแล้วประมาณเราก็ ปกติถ้าเติม50 บาทเราก็ต้องเสีย50ใช่ไหมอย่างน้อยเราได้เงินมาเสีย49 บาทเท่ากับว่าเราอะประหยัดไป1บาท ก็คุ้มนะ ปกติ300เลยนะนี่ ประมาณ150กว่าบาท500เพชรเนี่ย150คุ้มอยู่คุ้มอยู่โอ้ โอเค อยู่เลือกเลยนะน้องอยากเติมเว็บไหนก็แล้วแต่เลย พี่มา search ดู แต่เพื่อพี่ไม่ได้มาเติมนะพี่แค่มา search หา เอาคร่าวๆสัก 2-3 เว็บแล้วกัน อันนี้คือ ShopBack อ๋อ อันนี้ก็อีกหนึ่งช่องทางในการเติมอาจจะยุ่งยากหน่อย ShopBack นี่แต่มาได้เงินคืนนะ เติมเกม Free Fire ราคาถูกอ่ะ อันนี้ โอเคอันนี้มันไม่ค่อยมีอะไร 3-4 เว็บละตอนนี้ รู้สึกว่าเว็บเอาหน้าเว็บหน้า top แรกอย่างเดียวแล้วกัน คืออะไรนะเราจะลองเข้าไปดูกันนะครับ อันนี้33 บาท เราก็จะได้100บวกอีก10เพชรเท่ากับว่า110เพชรอ่ะไอ้ยะ เฮ้ย คุ้มนะ เอาว่ะ โอ้ได้อยู่ครับ เฮ้ย สุดนะครับ โอ้ย อันนี้พี่ยังไม่เคยเติมนะ พี่ก็ไม่รู้นะ พี่มันส่องดูแล้ว ใครที่อยากจะเข้ามาเติมก็แล้วแต่น้องเลยนะ เลือกเอาเลย ใครมีเว็บโปรดของน้องก็แล้วแต่นะ แต่พี่มาสุ่มให้น้องๆดูบางคนนะว่า ตามหาเว็บ top เลยนะ ใน Google เลยนะ top หน้าแรกเลยนะ ว่ามีเว็บไหนกันบ้างนะ ที่เติมเพชรเกม Free Fire ก็ที่พี่เลือกมาก็2 3 4 เว็บแล้วล่ะ ก่อนนี้เว็บเป็นเว็บสุดท้ายนะ ก็คุ้มอยู่นะ 665 บาท เราก็จะได้ทั้งหมดก็คือ 2,200 บวกอีก 2,000 บวกอีก 220 เพชร รวมเป็น 400 นะ 2,420 คุ้มอ่ะ แต่พี่ยังไม่เติม ถ้าน้องๆอยากให้พี่เติมเว็บไหนเว็บนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ กดไลค์ให้ได้พี่สัก100ไลค์นะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาเติมให้น้องๆดูแล้วกันนะ เว็บอันไหนที่ถูกๆที่พี่เล็งไว้ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับมา search หาเว็บเติมเพชรในเกม Free Fire ที่ติดหน้า top Google หน้าแรกเวลา search หา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ พี่ก็มา search หาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หวังว่าน้องๆคงมีร้าน หรือว่ามีเว็บที่ถูกใจสำหรับน้องเติมขาประจำอยู่แล้ว